สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะน้อง เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตอ่าคุยกันเล็กน้อยก่อน แต่ก่อนอื่นขอสองคนให้ช่วยออกกำลังกายให้ดูก่อนได้ไหมคะ
เจ๊
ได้ไหมเจ๊
เรามาร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันนะ
จ้ะ
เราช่วยเจ๊ช่วยหนู
จ้ะ
หนูช่วยเจ๊
จ้ะ
เรามาร่วมมือกันนะ
จ้ะ
อันดับแรกกำมือ
กำแบกำแบ
กำ
กำไม่ค่อยไหวเลย
แล้ว
เอากำแล้วก็แบ
กำแล้วก็
แบ
นับด้วยนะจ๊ะยี่สิบครั้ง
หนึ่ง สอง
นับดังแจงหยุดให้นะนับจ้ะ
หนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่เอาใหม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 ่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อะกำก่อนอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด
แจงให้นะเขานับเสียงดังๆ
สิบ
เออ
สิบเอ็ด สอง
สิบสาม
สาม
สี่
ดังๆจ้ะเจ๊
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มากันเต็มที่หมด
<laughs> มาเหอะหนูไม่กลัว
สิบห้าแล้ว หก
แจงให้น้าเขานับอย่าแย่งน้าเขานับสิ
ไม่เป็นไร
สิบห้าสิบห้าน้านับใหม่จ้ะสิบห้าแล้วอะไรจ๊ะ
สิบหก
หกเออ
<laughs> ไปจับมือเขาทำไม
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
โอเค
อ่ะแล้วปากกาที่หนูให้ไปเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ยโอเ
นี่ไง
เจ๊
ค
เจ๊ดูดวงเป็นไหม
ไม่ไม่ดูเรื่อง
ดูลายมือเป็นไหมจ๊ะเจ๊
ไม่เป็น
หนูดูลายมือเป็นนะ
เอออ่ะ
มาหนูดูให้เจ๊ หนูดูซิ อุ้ยเจ๊เส้นวาสนาเจ๊สูงมากเลยอะ
อืมอืม
เดี๋ยวนะหนูดูอาชีพเจ๊ให้นะ
ก็บ้านเจ๊มีดีๆทุกคนน่ะ
อุ้ยบ้านเจ๊มีตังเหรอเนี่ยเนี่ยเป็นรูปเนี่ยถุงทอง
อืม
พ่อแม่พี่น้องทุกคนรวมถึงบุญแล้ว
ใหญ่ๆเนี่ย ใช่ไหม
พระที่วัดก็มันดูแลศึกษากันหมด
บ้านเจ๊รวยใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าถุงทองตรงนี้มันใหญ่ใช่ไหม
ก็พอมี พอมีอืมอืมอืม
เดี๋ยวหนูดูซิ โอ้อาชีพดีนี่นะเจ๊ทำงานเป็น
เพราะว่าพระเนี่ย พระดูแลบ้านเราเยอะ
เนี่ยเส้นตรงเนี้ยเส้นวาสนาก็ใหญ่สูงยาวเจ๊วาสนาดีนะเนี่ย
เออ จะดีสิ
ใช่ไหม โอ้เป็นคนมีตังเป็นคนรวยแล้วนี่เส้นมาถึงนี่เลย นี่ถุงทองเบ้อเร่อเลยนี่เจ๊เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมแปลว่าเงินน่ะไหลเข้าแล้วเจ๊ก็เก็บเงินอยู่นะเนี่ย แสดงว่าเจ๊มีเงินเก็บเยอะ
ไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเราพ่อแม่เราดี <laughs> พ่อแม่เราด
เจ๊ ไหนไหน เจ๊
ี
ไหนไหน
เราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นดีไม่พูดให้พระสงฆ์ฟัง
เจ๊ไหนไหนวาสนาเจ๊ก็ดีแล้วมีเงินเก็บเยอะขอยืมตังค์หนูมั่งสิ
ไม่ต้องยืมหรอก
ให้เลยใช่ไหม
ไม่ พระสงฆ์เขาก็พูดเยอะ
เนี่ยโอ้นี่นี่พี่จอยดูเส้นนี้
ใครจะมาขอในบ้านคุณเดี๋ยวผมจะ
พี่ๆดูเส้น ดูเส้นเจ๊ตรงนี้นะจ๊ะเส้นวาสนา
คุยกับตำรวจเยอะเลย
เส้นวาสนาเจ๊สูงมากแสดงว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีใช่ไหมจ๊ะ
ช่วยกันหมด
เจ๊นะทำทำหน้าที่อะไรจ๊ะทำไมเส้นวาสนาสูงจังเลย
บ้านเราขายของไงบนบ้านเต็มเลย
อ๋อแล้วแล้วเจ๊ทำอาชีพอะไร
ก็อยู่บนบ้านก็ช่วยกันหมดอ่ะ
โอ้เอ๊ะเจ๊
เพราะตำรวจมากันเยอะ
เส้นมันบอกว่าเจ๊จะได้เป็นพยาบาลเหรอ
<laughs> เคยเป็น
อ๋อเคยเป็นพยาบาลใช่ไหมอุ้ย มีพี่
ทำไมเธอดูเป็นอย่างนี้ล่ะ
หนูไปเรียนมานี่ไงเนี่ยเส้นนี้แสดงว่ามีพี่น้องเป็นตำรวจ
เหรอ บ้านเราดี
ใช่ไหม
เพราะว่าพระก็คอยดูแลอยู่เลยพีเตอร์พระ
พี่น้องเจ๊มีคนเป็นตำรวจด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่เส้นนี้บอกนี่ไง
พี่โนดไง
อ๋อเป็นตำรวจจริงๆใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเจ๊
โอ้ยเจ๊เขาดูเก่งจังเลยอ่ะ
ชีวิตจริง
หนูดูแม่น
<laughs> เพราะว่า
เออ
ไหม
เขามีเพื่อนมนุษย์เยอะ
ใช่ไหมหนูดูแม่นไหมเดี๋ยวหนูขอดูเส้นนี้ก่อนนะ
อืม
อุ้ยนี่ไง เจ๊เป็นคนที่มีพี่น้องเยอะมาก ใช่ไหมเนี่ย
อืม
มีหลายเส้นเลยแสดงว่าพี่น้องเยอะเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เยอะ เยอะ เพราะว่าเจ๊จุกเจ๊สนาดานายมาโนดก็เต็มที่หมด
โอ้ยวาสนาเจ๊รัตนาดีนะ เพราะว่าเส้นวาสนาสูง แล้วก็เงิน
อืม เธอก็ดูเป็นอ่ะ นี่ก็ดูเป็น
ดูเป็นโอ
เนี่ยหนูดูเป็นหนูไป้เรียนมาแล้วเงิน เงินนะไหลเข้าเจรัตนาตลอดมีแต่เงินมีแต่ทองเข้านี่นี่
โอ้โห โอ้โหเจ๊รวยมากเลยเหรอจ๊ะ
เป็นพยาบาลอ่ะ
อ๋อ
ใช่เห็นไหมหนูดูแม่นไหมเจ๊
อ๋ออ๋อ
เออ
ไม่ต้องจ่ายค่าครูหนูดูให้ฟรีนะ
โอ้ยขอดูมั่งได้ไหมคิดเท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เจ๊เจ๊พูด
ดูมันดูได้วันละคน
เธอจะคิดอะไรใครก็ล่ะ
ไม่เขาจะคิดเงินหนูไหมเจ๊พูดให้หนู
ไม่คิดเขาไม่คิดหรอกนะเธอ
เขาเนี่ยเขาจะเก็บตังค์หนูอะเจ๊
หนูไม่เก็บ
ไปเกี่ยว คือเกี่ยวอะไรด้วยอะไรเนี่ย ไม่ได้พูดเลย
เนี่ยอย่าเก็บนะขอดูให้หน่อยได้ไหม
ไม่เก็บ ดูไม่ได้ดูได้วันละคน
บ้านเราคนมีชีวิตหมด
เอาเหรอ
เพราะว่ามันใช้กระแสเยอะแล้วดูได้คน้เดียวเพราะว่ามันเหนื่อย
โอ
บ้านเราตำรวจเยอะ
ใช่เนี่ยเพราะว่าเส้นเจนี่ไง
อืม
พี่โนพี่ดนัยพี่ศักนิน
เนี่ยเส้นของเจรู้เลยว่ามีพี่น้องเป็นข้าราชการหรือตำรวจเนี่ยเส้นมัน
โอ
เยอะเลย
้โอ
บอกใช่ไหม
เออ
ส่วนตรงนี้มี
้
พี่ดนัยพี่โนด
หลายเส้น หลายเส้นตรงนี้หมายความว่า
อีคนนี้มันดูเก่งเนาะ
พี่น้องเยอะ หนูพูดถูกไหมเจ๊
เออ
แล้วบ้านเจ๊รวย
โอ
รู้สึกน่าจะทำค้าขายกับขายอะไรสักอย่างหนูไม่มั่นใจอะ
้ เลี้ยงสัตว์ด้วยป่ะ
เส้นมันไม่บอกนะ
ดูดิ
แต่เส้นมันบอกว่าขายของหรืออะไรเนี่ยแหละขายไหมเจ๊ขายของไหม
อ๋อเหรอ อ๋อ
ขายเต็มเลย
อ๋อ
นั่นโธ
โอ้โห
่
แม่นจริงเลยอ่ะ
แม่นไหมเจ๊
เพราะบ้านเราอ่ะมีอาชีพดีตำรวจเยอะ
ใช่เนี่ยเส้นมันบอกหมดเลยวาสนาดีด้วย
พี่ดนัยพี่มโนด
โอ
ทั้งนั้นเล้ย
เห็นไหม
เอาละจ้าตอนนี้จะถึงเวลาทบทวนทบทวนตัวเลขกันนิดนึง
อืม
อ่าแจงเอาให้ให้เจ๊ถือปากกาหน่อย
อ่ะเจ๊ถือ
โอเค
เปิดเปิดเดี๋ยวจะให้เจ๊เขียน
เขียนอะไรอ่ะ
เห็นหน้าหนูไหมเนี่ย
เขียนเขียนเขียน
เดี๋ยวหน้าบานๆจะออกจากออกไปออกจอ
อ่ะให้เจ๊ให้เจ๊รับจ้ะ
อันนี้จะเจ๊จ๋า
พระเนี่ยรู้สึกหมดเลยในบ้านฉันน่ะ
เอาล่ะแล้วแจงถอด
นี่แหละ
อ่ะหนูถอดให้ปุ๊บอืม
ปากกาให้นะด้วย อ่ะนะปากกาเขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเลยจ้ะ
ทำไมต้องเขียนเขียนอย่างนั้นนะ
ต้องเขียนจ้ะเพราะว่าถ้าไม่เขียนหมอเขาจะไม่ถอดถุงมือออกให้
อ่ะนะเขียน
เดี๋ยวพวกคุณก็ถูกทำลายหมดทุกคน
นะ
อ่ะเจ๊เขียนเลข เลขศูนย์ก่อนเจ๊จำได้ไหมเลขศูนย์เขียนยังไง
เอ้ย
โ
เออ
เลขหนึ่ง
อเค
อ่ะต่อไปเลย
โอ้สวยสวย
เลขสอง
เธอมาบัญชาอย่างนี้เดี๋ยวก็ถูกตำรวจ
อ้าว
ให้เจ๊เขาเขียนเองเออไปสั่งอะไรเจ๊เขาล่ะ
เดี๋ยวตำรวจมาจับหรอก
เออเดี๋ยวโดนตำรวจจับเนี่ย
ตำรวจมาบ้านเราเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
อ๋อ
อืม
อ่ะเลขต่อไปเลยจ้ะเจ๊
ให้เขียนเลขอะไรอีก
อ่ะเลขต่อไป
อ่ะเมื่อกี้หนูบอกเจ๊บอกอย่ามาบัญชาการ
ใคร
อ่ะตอนนี้เจ๊มาถามหนู
<laughs>
เจ๊เจ๊พูดในส่วนตัว
เจ๊
อ๋อ
เจ๊เขียนเองเลยไม่ต้องไปถามมันจ้ะ
อ่ะสองแล้วอะไรจ๊ะ
เออ โอเค
เอ้ยสวยสามแล้วอะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องไปถามเจ๊เขารู้
เฮ้ยเจ๊ลายมือสวย
เออ
สี่
นะเนี่ย
โอเค
อ่า
ห้า
โอเค
พี่โนดอ่ะมีเพื่อนเยอะเลย
อืม
ถือปืนมาทุกคนเลยเข้าบ้านอ่ะ
โอเค
อ่าหกแล้วอะไรจ๊ะ
หกแล้วอะไร
เจ็ด
อ่า เจ็ดเขียนยังไง โอเค
เจ็ด แปดเก้าสิบ
โอเค
ไม่ต้องเขียนแล้วนะพอละพอพอ
อุ้ยเก่ง
เฮ้ย
พอพระสงฆ์ก็ถามฉันเสมอเลย
เฮ้ย อันนี้คือ
มีตำรวจละแทบทุกคนเลย
ลายมือ
ขอดูหน่อยแจงใกล้
ลายมือที่เจ๊ต้อยเขียนนะคะ กระดาษใบนี้เดี๋ยวจะเซ็นลายเซ็นเจ๊ต้อยให้เปิดประมูลที่หนึ่งบาท
ๆสลึงเดียวก็พอมั้ง
เนอะเราเปิดประมูลอันนี้ขาย
ทำทำไม
เอาเงินไปทำบุญ
โอ้ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เอาเงินไปทำบุญ
บ้านฉันตำรวจเยอะ
เอาเงินไปทำบุญ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นิน
แจงให้น้าเขียนก่อนนะเขายังเขียนไม่เสร็จเดี๋ยวจะให้น้าน้าเขียนเขียนเลขที่น้าชอบสองตัว
เสร็จแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าช่วยเขียนเลขที่น้าน้าชอบสองตัวลงมาตัวใหญ่ๆตรงกลางเลยจ้ะ
อ่า ตรงนี้เลยจ้ะตรงนี้เขียนเลขอะไรก็ได้สองตัวเลขอะไรก็ได้จ้ะ
ตรงกลางเลยจ้ะ
โอ้ยไม่มีเลขอะไรมากหรอก ดิฉันเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
อ่า อีกตัวหนึ่ง
อ่าอีกตัวหนึ่งจ้า
ฮะ
อีกตัวหนึ่งเลขอะไรดี
อีกตัวหนึ่ง
อ่า <laughs> เออ
โอ้
หัวเราะอะไรกันล่ะ
<laughs> ถูกใจ
พระรู้เรื่อง
โอเค อ่ะมาใกล้ๆหน่อย
อีเละอีเท
บ้านฉันมีบุคคลน่ะพระรู้เรื่อง
อีเละอีเทอันนี้นะคะ อันนี้คือ
ไม่ต้องพูดนะคะแจง
อันนี้นะคะ
พี่
คะ
ห้ามขานนะคะเดี๋ยวเคลื่อนนะคะเจ๊จุกชะแงะมองอ่ะเจ๊จุกเจ๊จุกอยากดู
สาวที่แท้จริงเรา
อ่ะให้เจ๊จุกดู
อ่ะเจ๊จุก
นี่พี่สาวที่แท้จริงเขา
หน่อย
อ่า
มีเขามีบัญชาการในบ้านรู้
เอามาดูอีกสิแจง
อ่าเหรอ
รู้สึก
ขอดูซูมใกล้ๆหน่อยนะ
คือพระให้รู้สึก
มีบ้าน
คะ
ดี
มีรถ
หยุด
เจ๊เจ๊เราเป็นคนดี
หยุด
นู่นไง
มากๆ
อ่ามา
เจ๊ อ่าอันนี้ของเจ๊ต้อยนะจ๊ะ
เอาละนะคะเป็นการเป็นการ
อ้าว ลายมือเจ๊เหรอโอเค
ใช่สวยไหม
ใช่ไหม
อืม
ลายมือใครอะจ๊ะ
สวยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊เขียนเองใช่ไหมจ๊ะ
เออ
อืม
ลายมือเจ๊ใช่ไหมแจงให้เจ๊เขียนชื่อด้วย
อ้าว
กำกับไว้ว่าเป็นชื่อว่าเป็นใบเจ๊
ใช่ต้องต้องว่าเจ๊เป็นคนเขียนเดี๋ยวนี้มันบอกว่าเป็นกระดาษมัน ใช่เราต้องเขียนชื่อเป็นของเรา
นี่พวกเธอก็พาก็พิสูจน์คนตำรวจรู้เรื่องหมด
อ่าเขียนชื่อเจ๊
โอ้ขำขำ
เขียนชื่อเจ๊กำกับตรงนี้เขียนชื่อเจ๊กำกับ
เขียนชื่อเจ๊กำกับเอาไว้นะจ๊ะเพราะกระดาษเป็นของเรา
วิลายมือเจ๊สวยเหมือนกันเนาะ พูดถึงนะ
ดิฉันเป็นพยาบาลน่ะ
อ๋อ
รัตนาหอเล
แจงจับกระดานให้น้าเขาดีๆดิ
อืม
อืม
เออจับให้เขาเขียนถนัดถนัดด้วยเออ
แล้วเธอเป็นใครมาบ้านฉันอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวตำรวจมาจับลัก
อ่ะ
อ่าเร็วเขียนให้
รัตนา
เขาฝึกเขาฝึกกันหน้าดูเลยคนแถวบ้านใต้
เสร็จ
อืม
เอาไม่มีนามสกุลเหรอ
เออไม่มีนามสกุลเหรอเจ๊
พอเล่
อ่าเดี๋ยวมีคนเขาขี้ตู่ไป
เนี่ยพี่สาวเรานี่คือเจ๊จุกนะคนเนี้ย เขามีอาชีพที่ดีงดงามมาก
เจ๊จุกก็แกะยากินแล้วดูดู
เขาเขามีอาชีพที่ดีงามเขาทำฝีมือ
เขาเย็บผ้าใช่ไหม
ในบ้าน แน่นอนเลย
เพราะว่าลายมือเจ๊มันบอกเมื่อกี้ที่หนูดูให้อ่ะ
โหมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เอ้ยสวยอ่ะเดี๋
โอเค
<laughs>
ยวเดี๋ยวให้พี่ๆเขาดู
ขอดูหน่อยขอดู
นี่นะจ๊
ต้อง
หน่อย
ะ
พี่ๆด้วยเหรอ
ใช่มีคนเขาอยากดูลายมือเจ๊
พระสงฆ์ พระสงฆ์เขาก็รู้ความจริงหมด
ชัดเจน
นี่นี่นะ
ชัดเจนโอเคโอเคเอาเป็นว่า
แล้วเธอมาจากไหนเนี่ย
ฮะ <laughs> มาแถวมาจากแถวนี้แหละจ้ะเจ๊
<laughs> ดีพี่สาวที่
แจง
ว่าไง
แท้จริงเรานี่ดีมาก
ดูมือให้ด้วยนะพี่ไม่ทันนะบอกก่อนนะ
เจ๊
นะ
แจง
ห้ามเอามือ
ให้เจ๊ถือปากกาไว้ก่อนเดี๋ยวปากกาหาย
ห้ามเอามือขยี้ตาเด็ดขาดเลยนะ
เออ เนี่ยเจ๊
เออ
อ่ะถือไว้ถือไว้
ถือปากกาไว้ก่อนปากกาแท่งนี้แพงอย่าให้ใครหยิบไปนะ
โอเคโอเคโอเค
ปากกาแท่งนี้แพงมากถือว่าไม่ไม่ไม่ถือไว้เจ๊ต้องถือไว้ให้หนูปากกา
เอาวางใกล้ๆเจ๊เนี่ย ทำไมต้อง
ไม่เอาเดี๋ยวไอ้คนนี้มันเอาไป
มาสอนเจ๊อย่างนี้บ้านเจ๊ก็มีพ่อแม่นะ
รู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวคนนั้นมันหยิบปากกาหนูไป
พี่ชายพี่สาวเยอะ
ปากกาหนูแพง
เนี่ยนับคนได้เลยนะเนี่ย
จำเป็นต้องให้ถือไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะมี
ฮะ
<laughs> จะไปขยี้ตาเดี๋ยวจะมีขยี้ตาเดี๋ยวจะพุ่งไปไม่ทัน
เดี๋ยวจะมีเหตุเดี๋ยวก็มากันเต็มที่หมด
โอเคค่ะวันนี้ก็
วันนี้ได้อะไรมั่งเนี่ย
หอมปากหอมคอเนาะ
วันนี้ได้อะไรมั่งเขียนเขียนเลข
เขียนเลขเขียนชื่อ
เอาเลขนี่เอาแต่พองาม
เอาพองามพอพองามพอเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะเกินไป
เอาแต่พองามนะเจ๊เนอะเจ๊เจ๊เจ๊บอกพี่ๆว่าเอาแค่พองามค่ะ ดูสิเอาเอาแค่พองามค่ะ
เจ๊เราเป็นคนที่พองาม
ใช่แล้วทีนี้หนูจะถามว่าพรุ่งนี้จะให้ทุกคนรวยไหมจ๊ะ
พรุ่งนี้รวยไหม
ร่ำรวยดีบ้านนั้นมีโอกาส
โอ้
อุ้ย
โห
เพราะว่าขายของเต็มบ้าน
ขอบคุณจ้าเจ๊
ไม่หมายถึงทุกคนคนทุกคนที่รักเจ๊ให้รวยไหมจ๊ะ
คนแถวบ้านนั่นแหละเพราะบ้านเรามีอาชีพดี
อ่า ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าคนที่รักเจ๊อะให้เขารวยไหม
อ้าวก็แล้วแต่เขาสิ
อ้าว
เออ
เขาก็ต้องมีอาชีพบ้านเขาอะ
เจ๊อวยพรดีกว่าเจ๊อวยพรดีกว่าพรุ่งนี้
เจ๊อวยพร ให้คนที่รักเจ๊
แล้ว
ขอ
รวย
ทำไมมา
ให้
ทำไมบงการอย่างนี้พระก็รู้นะ
พรุ่งนี้ขอให้
บ้าน
ไม่เจ๊เขาไม่ชอบพูดตามใครเจ๊เขาจะพูดของเขาเองเพราะเขามีความคิดถูกไหมเจ๊เออไม่รู้เรื่อง
เออ บ้านนี้ร่ำรวยก็พยายามเสริมสร้างคนนอกบ้าน
ไม่ อ๋อแล้วทีนี้ถามว่าพรุ่งนี้คนที่รักเจ๊เขาจะรวยใช่ไหมจ๊ะ
แน่นอนเลย
โอ
โอ้แน่น้อน
เพื่อนพี่โนดก็เยอะ
ย
เพื่อนพี่โนดเป็นตำรวจ
อ๋อไม่แล้วหนูถามว่าคนที่รักเจ๊อะเขาจะรวยใช่ไหมจ๊ะ
เออเขามีใครเขามีเถอะ
อืมแล้วเจ๊รวย
อ๋อก็ให้เขามีให้เขารวย
พระก็รู้พระก็รู้นะ
ไหม แล้วเจ๊รวย
อืม
ว่าใกล้ใกล้บ้านเรา
ไหม เจ๊จะรวยไหมเจ๊อะตัวเจ๊อะ
ก็ร่ำรวยบ้านเรา
ร่ำรวย
อืมขอรวยด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
เนี่ยจะรวยก็รวยสิ
อาจจะรวยก็รวยสิเรื่องของเองสิ
<laughs> ขอรวยขอรวยด้วยขอรวยด้วย
นั่น เจวัฒนาคนนี้ลงร่ำรวยมาก
ฮะ
คนนั้นชื่ออะไร
คนนี้ชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
เจ๊จุก
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกเจ๊วาสนา
เมื่อกี้บอกวาสนา
อ้าวอ้าวสตันสตัน
งงงง
แล้วทำไมมาสตันกันล่ะ
อ้าว
ตัวเองอะสตันหนูอะไม่สตัน
เออพระจ๋าจัดการ
อ้าวอ้าวอ้าว
จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้หนูด้วยบ้าน
รวยแล้วจะเอาเงินไปให้ใคร
บ้านหนูก็ต้องมีอย่างที่พระคิดในในบ้านว่าบ้านหนูเป็นคนดี
ฮะ เออ
เจ๊จุกเขาถามอะไรเจ๊ตอบสิ
งาม
เจ๊
อะไร
เจ๊จุกเขาถามว่าอะไร
รวยแล้วจะตังค์ให้ใครมั่ง
พ่อแม่มีเขาก็บงการได้
เออ อ๋อให้แต่พ่อแม่เหรอ
พ่อแม่เรามีพระพระสงฆ์ก็
อ้าวแล้วไม่ให้พี่น้องเหรอ
พระสงฆ์ก็พูดถึง
ไม่เมื่อกี้เจ๊เขาบอกว่าถ้าเขามีอ่ะเขาจะเอาเงินให้พระสงฆ์กับตำรวจหมดเลย
ครอบครัวที่ใหญ่โต
เออ
พ่อแม่พี่น้องเขาก็ไม่ให้เขาบอกพี่แบบนี้
แทนที่ว่ามีเงินจะแบ่งปันพี่ๆน้องๆไปให้คนอื่นทำไมล่ะเจ๊
ก็เขารักแต่พระสงฆ์กับตำรวจอ่ะเออ
แล้วทำไมพูดอย่างเงี้ยบ้านเราไม่ได้สิ้นคิดอย่างนี้แล้วนะ
เขากลัว
โอ้ไม่ได้สิ้นคิด
อุ้ยไม่ได้สิ้นคิด
โอ
พี่โนด้เป็นตำรวจมากับตำรวจเยอะเลยนะ
ไปดีกว่าแจง
ไปแล้วหนูไปแล้ว
สอนเราอย่างมากมายมหาศาลเลย
หนูหนูกลับบ้านแล้วหนูจะไปนอนฝันหวาน
เออก็ไปสิ
ไปแน่
นะอ่ะ ขอค่ารถหน่อยวันนี้ดึกแล้วขอค่าแท็กซี่
ไม่มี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 
ขอค่าแท็กซี่
เจ๊ดูเขาก็มาพูดกันเนี่ยมาขออย่างเงี้ย
ขอค่าแท็กซี่
ไม่มีให้หรอก
ร้อยหนึ่ง
แจงพี่เห็นในกระเป๋าเขามีอยู่
ร้อยหนึ่ง อ่ะมามามาร้อยหนึ่งอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลยเนี่ย
ไปเอาของเขา
ขอหน่อย มา
ฮะ
อย่าไปเอาของเขา
เอาแม่แล้วหนูจะกลับยังไงอะมาร้อยหนึ่ง
เดินไป
ทำไมล่ะมึงเป็นคนอะไรอ่ะเดี๋ยวตำรวจมาเขา
ค่าแท็กซี่
แจงจัดการเลยเขามีเงินในกระเป๋าพี่
จะจะ
เอาค่าแท็กซี่มา
เห็น
กำไหนไหนตรงไหนอะ
โลกหายไปเลย
ในกระเป๋ามีเงินตั้งเยอะแยะนะดูดีๆ
อ้าว
เจ๊นี่ดูเนี่ยเอามือมานั่นกันเลย
แจง อย่างนี้ถ้าเราถ้าเราทำการปล้นเจ๊ตำรวจจะมาจับเราไหมอะ
ไม่จับ
จับ
ไม่จับ
ไม่จับไม่จับ
ไม่จับหนู
เพื่อนพี่โนดเยอะเลย
หนูเป็นเป็นเป็นแม่ของเพื่อนพี่โนด
เจ๊
ไม่ใช่แล้วกูรู้ดีนะอะไรคืออะไรในบ้านเนี่ย
ใช่ หนูหนูรู้ดียิ่งกว่าเจ๊อีก
เออไม่ต้องรู้ดีแล้วพระสงฆ์ก็พูดพูดกับเราเยอะเลย
เจ๊หนูหนูจะ หนูจะกลับแล้วหนูขอค่าแท็กซี่หน่อยจ้ะเจ๊ร้อยเดียวพอ
เจ๊ดูดูเนี่ยเขาทำตัวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอ้ยเกือบ
ห้าบาทก็ได้ ห้าบาท
ไม่ไม่มีมาของเงินกันเนี่ยเจ๊
ก็จะกลับบ้านแล้วไม่งั้นก็นั่งเฝ้าเจ๊กันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เงิน เออหนูจะกลับแล้ว
เออเอาเอาก็เฝ้าไปสิเดี๋ยวมากันเต็มที่หมด
โอเค มาเยอะหนูก็ไม่กลัวหนูชอบ
เออพี่โนเดี๋ยวเอาตำรวจมา
โอ้งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะเจ๊หนูกลับบ้านก่อนนะ
มาเลยหนูชอบ
อะ
จ๊ะหนูกลับบ้านก่อนนะ
จ้า
เนอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อขนมมาฝาก
เธอเป็นคนดีเนี่ยดีงดงามเลยเจ๊มีเท่าไหร่เจ๊ก็จะ
ใช่
บอกกลับบ้าน
ให้เธอ
อุ้ยขอบคุณนะจ๊ะเจ
เพราะบ้าน
๊
บ้านฉันตำรวจเยอะเลย
ซื้อมาสิ ซื้อมาเยอะๆนะเดี๋ยวจะขโมยให้หมดเลย
ได้ได้ อุ้ยเจ๊
พูดอย่างนี้ได้คนนี้ก็เป็นคนดีนะเนี่ยฉันเห็นหน้าเขาเนี่ยฉันจะรู้สึกดีตลอดรอดฝั่ง
เออ นาน
โอ้โห
นานให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร
อื้อหืออื้อหือ
เออ
เนาะเดี๋ยวหนู
ดีมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนมพี่มีเยอะก็ไม่แบ่ง
พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะหนูซื้อขนมมาฝากนะ
โอ้ย
ไม่
เจ๊
เจ๊เจ๊จุกเรายังอยู่
แบ่ง
เขาคิดว่าไม่ใช่บ้านตัวเอง
อย่าง
อืมโอเคโอเคไปแจ้งเดี๋ยวจะไป
ไปขอข้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วแยกทางแล้วทางใครทางมันแล้วเดี๋ยวเจ๊นอนพักผ่อน
แยกทางทางใครทางมันละ
อืมอืม
เนาะ
ยังไม่นอนยังไม่ได้เวลานอนเนอะ อย่าเพิ่งนอนเล่นกันก่อน
อะไร เดี๋ยวเขามากันอย่างฉุกเฉินหมด
มาเลย หนูไม่กลัวสักคนนึง ให้มาเลยจ้า
ศักนิรัตดาวัฒนาดา
ดาในมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
มาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อืม
จอยแจงเจ
เนี่ย คนบ้านใต้อะเขาคอยดูบ้านเราอยู่เยอะเลย
มาใต้มาอีกแล้ว โอเคไปแจงไปกลับบ้านไปได้แล้วป่ะ
เออ หนูไปแล้วนะ
โอเคเจ๊เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหลังนะจ๊ะ
โอเคโชคดี
บ๊ายบายนะจ๊ะเจ๊
โอเคโชคดีจ้า
โชคดีกันนะมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อขนมมานะ
จ้ะจับ
จับมือ
โอ้ยจับมืออ่ะหนูขอจับมือด้วย
มือจับมือ
ดีรักกัน
อ่าเจอกันพรุ่ง
โอเค
อย่างเงี้ยพระรู้จ้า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 
นี้นะจ๊ะเจ๊ จ้ะรักกันนะรักกันน
จ้ะ
เออเออ
โอเคสวัสดีค่ะ
ะ บ๊ายบา
ดีมาก
สวัสดีจ้า
ย
ดีมาก
สวัสดีจ้าเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย